ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบต่อตำรวจไทยนะครับผม เอ้ยไถให้ครับไถให้มาหอดกับไถให้เลย นี่ แนวใด ได้ตัวเดียวครับได้ตัวเดียว โอ้ แก้ว ครับโดยกุดข้าวปุ้นรถไถซิ่งนะครับผม สิบแปดไร่พี่น้องหาค่าซ่อมคืนกันครับ ค่าซ่อมเบิดไปสิบสามใบเท่าครับผม มื้อนี้ไถให้สิบแปดไร่นะครับ ไงแน่อยู่พี่น้องแต่เช้ามานี่เพิ่งก็ได้สามไร่แล้วครับ มีหินนำนะครับผม มองหินกับมีนะครับ โอ้ โอ้ยไงไงไงพี่น้องเอ้า เห็นบ่ล่ะครับ ไปนิ่มๆครับไปนิ่มๆ ครับโดยกุด ไม้กันสั่นกับเรือมาครับ โอ้ง่ายง่ายหลาย กุดข้าวปุ้นรถไถซิ่งนะครับ กำลังพ่วนดินเตรียมดินปลูกมันนะครับโอ้บ่เห็นหุงดอกไง ง่ายแล้วครับ บางหมองก็เป็นหินดานครับ หินดานก็แตกคือกันครับผม ไปเลาะเบิ่งอึ่งอีกก่อนถ้ามีอึ่งอีกครับ หินดานก็แตกคือกันครับ เอาไปฝนผ่าบ้างได้เนาะ อืม อือก็หินอีกแล้วครับหินหลายครับแปลงนี่ ใบพานตาสร้างเฮาสิรอดได้บ่บุ เออ บ่พออึ่งอีกบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่มีไม้ไม้กันสั่นครับอาจสิเลียนนำก้นบ่ได้เด้อครับผม ไม้กันสั่นลืมครับ ไปนิ่มๆครับไปนิ่มๆ สบายๆตามสไตล์ ขุดข้าวปุ้นรถไถซิ่งนะครับมาลัดอยู่ทางพี่ดอกพี่น้องเลย นะครับ กะสิ นวลๆแน่อยู่นะครับ โอ้หัวมันยังลายอยู่ครับ ดู หินดานก็แตกเพราะหินดาน เฮ็ดดี ปลายทางสิบแปดไร่จักสิแล้วจักทุ่มจักย่ำ ถ้าแล้วแปลงนี้กับแปลงนั้นก็สิแล้วสิบเอ็ดไร่ครับ ก็มีอยู่ข้างกันนี่แหละครับอยู่โซนเดียวกันนะครับ ถ้ารับงานโซนเดียวกันมันบ่ได้แล่นโดดหลายก็ได้เร็วอยู่ครับ ยิ่งให้เป็นแปลนแบบนี้ก็โอ้หวานเจี๊ยบครับ <laughs> เอ้า ควรตรวจตรวจเกี่ยวงอนมาอีกแล้วครับผม หลังจากไปนอนมาดนครับ มาหาคาซ่อมคืนกันพี่น้องเอ้ย เออ โอ้ ไงขนาดพี่น้อง โอ้ ไงก็ไงครับโอ้คือสิบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย ฝุ่นตลบอบอวน โอ้ ไงหลายครับ ฝนก็ตกแห้งเติบอยู่ครับผม เฮ้ย มองนี่พ่อ พ่อหินครับมองนี่ ง่ายง่ายง่ายพี่น้อง บ่เห็นดอกครับบ่เห็นดอก สิบแปดไร่บ่น่าจะเกิน ทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะครับ สวยไปเลยครับสิบแปดไร่ มื้ออื่นก็ไถให้อีกนะครับ งานไถนาก็มีพอได้เล่มอยู่ครับผม แต่ว่าเขาไถให้เพิ่นก่อนครับจักสองมื้อสามมื้อนะครับ ใจเย็นๆนะครับ หลังจากจอดมาโดนมันมันก็คือเป็นอังพี่น้องตามจริงก็บ่อังหรอกครับ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดอยู่สิบมื้อครับบ่ได้เฮ็ดงานอยู่สิบมื้อ ใจสิหลูบสิขาดผมก็ได้ <laughs> คนเคยไปบ่ได้ไปครับคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย ป๊าดโถนวลว่าแม่นหนาทาแป้งเลย ไถแล้วนี่ เออ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเออหิน หินหินหิน เออ เอ้ยไปนิ่มๆเบาๆสไตล์ให้สองของเขา ไปแล้วโอ้นวลดีขนาดครับ บ่พออึ้งอีกบ่ โอ้ไง บ่ได้ย่างน้ำกลนเพิ่นดอกพี่น้องไงหลาย ไงขนาดเลยครับผม ไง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  ถ่ายก็เป็นตาถ่ายหรอกครับบ่เห็นรถ ฮะ นี่นะครับมันนี่ท้ายให้ครับมันนี่ท้ายให้ หลังจากไป พักมาโดนเติบ ความวุ่นวายแล้วนะครับผม ดินก็ซุ่มลงเลิกอยู่เลยครับ แต่ว่ามันก็ถามว่าปลูกก็ปลูกได้อยู่แต่ว่า ถ้าฝนบ่ตกมาใส่อีกนี่ก็ มุ่งเท่งโลดละครับนี่ บ่มีผู้ใดกล้าเสี่ยงหรอกครับ แต่ว่าผู้เขาเจ้าปลูกก็มีอยู่นะครับผม ช่วงนี้ก็สิเป็นงานไร่มันแหน่งานไร่นาแหน่นะครับ มีแต่ผู้ฟ้าวๆเร่งๆนะครับผม แต่ก็บ่มีงานใหญ่คือเก่าครับมีแต่งานละหมื่นละใดนี่ละ พอได้แก้ครับพอได้แก้ เอา ถ้าเป็นไฮ่เปลี่ยนไฮ่หยังก็มื้อใดดูก็สิเคี่ยวไถยามคืนออกนำนะครับผม แต่ว่าร่างกายคนบ่ให้คือแต่ก่อนล่ะครับ แต่ก่อนผมไปเฮ็ดอีหลีอยู่กลางคืน ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็ไปได้อยู่ครับ ซุมื้อนี้มันเฒ่าแล้วบ่ <laughs> คือจั่งเกิดมื้อวานนี่ครับ <laughs> บ่มีแรงไปแล้วครับซุมื้อนี้เฮ็ดส่ำได้ได้ส่ำเอา ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นครับ บ่อยากเคี่ยวเจ้าของ เมื่อยครับ เอ้า ช่วยต่อยาวยาวครับ ไคอยู่เพิ่นมาขับช่วยนะครับผม เปลี่ยนกันขับ เปลี่ยนกันถ่ายนะครับกับอ้ายเลา เออ ฝุ่นตลบอบอวลมาแล้วครับ อือ ไฮ่ดินทรายอยู่นะครับ ดินทรายดินเหลืองๆปนกันไป แต่การอยู่ครับ มันไฮ่แปลนนะครับผม ก็สิได้เร็วอยู่นะครับ สิบแปดไร่บ่เกินใจครับผม อาจจะบ่เกินทุ่มหนึ่งสองทุ่มครับ เรียบร้อยแท้ครับ อัดน้ำมันมาเต็มถังมื้อเช้านี้ อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ